มาดูการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับรองผู้บังคับการถึงผู้กำกับการกันบ้างนะคะ โดยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ได้สรุปภาพรวมเรื่องนี้นะคะ โดยบอกว่าการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับรองผู้บังคับการถึงผู้กำกับการทั่วประเทศ รวมทั้งหมดเนี่ย 1,711 นายนะคะ ยืนยันว่าเป็นการสับเปลี่ยนหมุนเวียนและก็เลื่อนระดับขึ้นตามที่แต่ละกองบัญชาการเสนอมาค่ะเรื่องนี้พลตำรวจโทประวุฒิถาวรสริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ได้สรุปภาพรวมการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ วาระประจำปี 2557 นะคะ โดยระบุว่าที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.เมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ พิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจรวม 1,711 ตำแหน่ง แบ่งเป็นการสับเปลี่ยนหมุนเวียนระดับรองผู้บังคับการ 279 ตำแหน่งเลื่อนขึ้นระดับรองผู้บังคับการ 132 ตำแหน่ง สับเปลี่ยนหมุนเวียนระดับผู้กำกับการ 1,047 ตำแหน่ง แล้วก็เลื่อนขึ้นระดับผู้กำกับการอีก 253 ตำแหน่งค่ะ โดยหลังจากนี้จะส่งบัญชีรายชื่อกลับไปยังกองบัญชาการต่างๆ เพื่อลงนามคำสั่งแล้วก็ให้มีผลในวันที่ 15 มกราคม 2558 ค่ะ โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะยังบอกด้วยว่าตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนั้นต้องการให้มีการกระจายอำนาจการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจไปสู่กองบัญชาการต่างๆทั่วประเทศให้มีอำนาจในการคัดเลือกบุคคลเข้ามาปฏิบัติงานค่ะภายในหน่วยของตน ซึ่งตามคำสั่งคสช.ฉบับที่ 88 ก็ยังกำหนดไว้ด้วยนะคะว่าให้แต่ละกองบัญชาการนั้นเสนอบัญชีรายชื่อการแต่งตั้งโยกย้ายเข้ามาสู่ที่ประชุมกตร.และก็จะต้องได้รับความเห็นชอบก่อนจึงจะดำเนินการต่อไปค่ะ